กูจะประเดิม
เออว่า
stream มึงให้เว้ยด้วยการโดน first blood
อ๋อได้เลยไอ้เหี้ยโชว์ไก่ไอ้เหี้ย
<laughs>
<laughs> รอบเอ้
ใคร
มีตีหนึ่ง
ยกู
ใคร
มีตีหนึ่งมากับเราครับพี่
กูไม่เน้นไม่เน้นเซียนไอ้เหี้ย
ใครเขาโชว์เก่งกันเลย
คนเก่งเขา stream กันเยอะแล้ว
เออไอ้เหี้ยเราเราต้องแหวก
ให้คนกากอย่างกูได้มีพื้นที่บ้าง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดินกูเดินกูรู้สึกว่า
พี่มีคนลงพี่ ข้างหน้าเราเลย
กลัวไม้กอล์ฟไปตะบันหน้ามันด้วยวะไอ้เหี้ยเจอแต่กอล์ฟไม้กอล์ฟไอ้สัส
เดินงงมากเลย มันเปิดประตูไงวะอ๋อ
ต้อมมึงเปิดเสียงใหม่ดิ
เฮ้ยเฮ้ยใครวะอ๋อ
มีคนมีคน นี่มีคนจริงนะเนี่ย เห็นลงตีหนึ่ง
อยู่ฝั่งกันนู้นเหรอ
ไม่ฝั่งเราก็ฝั่งนู้นนะพี่
อย่างหลกเลยตอนเนี้ย
ต้อมมึงต้องเปิดเสียงใหม่นะ
ทำไมวะ
กูไม่ได้ยิน
กูต้องเร่งเสียงอีกเหรอ ฮัลโหลฮัลโหล
อะ
ได้ยินกูยัง
อะไรวะเนี่ยกู
อืม
นี่นี่นี่กูจะไปเรียนพิเศษหรือไงวะไอ้เหี้ยได้แต่กระเป๋าไอ้สัตว์
<laughs> มีหนังสือป่ะไอ้เหี้ยเอายาไปแดกแล้วแก้ปวดหัวสัส
เออ เฮ้ย ช่วงนี้เขาเรียนออนไลน์
เฮ้ยนั่นแหละ
Learn from home
work from home ไม่มีปืนเหี้ยอะไรเลยเนี่ยเดี๋ยวกูจะไปสู้ใครเขาได้วะ
เฮ้ย เกี่ยวกาดว่ะ
เอ้ย
ไอ้เหี้ยแล้วกูเฮ้ยอะไรวะอะไรวะ
กูไปเรียนพิเศษเป็นเพื่อนมึงแล้วเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ยครูเขาบอกห้ามเสียงดังอ่ะมึงเสียงดังไหมวะ
เออปุกปักปุกปักกันเลยเวน
เดโด
ตรงนี้ตัวหนึ่งนะพี่
เฮ้ยคนจอดมอไซค์ว่ะ ไปทางมึงแล้วนิวย้ำปลา ไอ้เหี้ยกูยังถือตะขออยู่เลยนะตอนนี้
ใกล้กูอะ
แล้วมึงของมาถือเล่นทำไมเนี่ย
เฮ้ยเจอแล้วว่ะ โอ้ยโอ้ยหลังหลัง
พี่
ใครโดนวะ
พี่พี่หลักยิงพี่
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
พี่ช่วยผมหน่อยพี่
แม่
ใครโดนวะ
กูกลับมาแล้วเว้ยกูกลับมาแล้วจ้า
พี่เบอร์สามครับ
ใครโดนวะเฮีย
กลับมาแล้วก็
ใครโดนวะ
ผมนี่แหละโดนพี่
โดน
เปิดประตูมาพี่
อ๋อครับ
เปิดประตูพี่
เปิดประตูเสร็จแล้ว
แล้วพี่วิ่งไปไหนอะพี่ ผมอยู่คนละที่
ต้องมีคนรอบยิงกูอะ
กูยังไม่เห็นมันเลยเว้ย
ไอ้ต้อมมึงชื่ออะไรวะอีเวนเนี่ยเหรอ
ใช่ เจ็บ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 นะเจ็บนะมันเจ็บนะมันเจ็บนะ
อ๋อเดี๋ยวอ๋อโทษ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 ครับโทษครับโทษโทษ
เฮ้ยมันอยู่บนไอ้นี่นี่ว่ะ
มาแตะผมหน่อย
คือ คือ
มันอยู่บนหลังคา
ไม่
ผมหน่อย
ไว้เพื่อน
อันนี้ อันนี้เพิ่งเพิ่งกลับมาเล่นครับโทษทีครับอาจจะงงๆครับ
มันโดดลงมาแล้วอ่ะ
ยังยังยังมีตัวนึง
ครับ
ไม่ไม่มันเจ็บ ต้อมมันเจ็บหนัก
เจ็บประมาณไหนวะ
แต่กูเจ็บหนักกว่า
โอ๊ยเนี่ยเหรอ
เออ
เออประมาณนี้เลย
อืม
กูจะเข้ายังไงวะไอ้เหี้ย
ถ้ามึงไม่เข้ามึงก็มาชุบกู
เดี๋ยวกูไปช่วยกูไปช่วย กูช่วยเดี๋ยวกูช่วยมาแล้วกูมาแล้วเฮ้ย
แล้วคนอื่นอ่ะ
เก๋ามึงเดินไวๆ
มึงเห็นไหม
<laughs> เอาไอ้เกาไปชุบดิ
เฮ้ยมึง
มานี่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 
เฮ้ยมึงจะเดินไปไหนนี่
มานี่มานี่มานี่
มึงเอาไอ้เกาไปชุบมึงด้วยทีอ่ะ
เออตก
เดี๋ยวกูบวกตูดมึงไง
มึงจะบวกตูดกูไม่ได้อันนี้กูให้กระสุน
มึงเห็น
มันต้องมีคนค้ำให้กูกูเข้าคนเดียวกูตายได้แน่ไอ้เหี้ย
เห็นรูบวก ไม่งั้นดาวไม่ได้ใช่ไหมต้องมีคนค้ำใช่ไหม
ใช่สัตว์
ใช่ใช่
อืม
ออกรถหรือไงล่ะ
เรียบร้อย
ไอ้สัตว์หมวกกูยังไม่มีเลย
ไอ้มันหายไปแล้วว่ะ
อย่าว่าแต่หมวกเลยเกราะกูก็ยังไม่มี
นี่ไงเอา เอาแล้วที่ใส่นี่เขาเรียกอะไรวะเขาเรียกช้อนไหน
เออ อันนี้หมวกหมวกแก๊ปไอ้สัตว์
อ๋อ
บวกกันน็อก
อ๋อ
หาหมวกกันน็อกให้กูดีเมื่อกี้กูน็อกไปรอบนึงแล้ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งกลับมาถึงแม่งน็อกคนว่ะตื่นเต้นอะ
เฮ้ยนากูนากู สะพานสะพาน
เดี๋ยวเดี๋ยวกู ไหนวะ
สะพานด้วย
เอามึงเลขอะไรวะสี่เหรอ
เรียบร้อยสัตว์
ในบ้านพี่
ไอ้เหี้ยหลอดไฟ
ทำไมมึงน็อกกันสนุกจังวะ
เฮ้ยเปิด
<laughs>
กูแม่งยังเดินงงๆเลยคิวไปได้ไง
ล่วงไปในควยทอก
เฮ้ย
ไปเว้ย
พวกมึงสนุกกันยังวะกูไปด้วย
ปาระเบิดมาวะ
ต้อมน้อยนา
สะพานเหรอ
ไม่น่าวะ
น้อยนาน้อยนา
เออไปตรงสะพานมีอีกนะ เข้าไหมเพื่อนเข้าไหม
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะ อยู่ไหนวะเอ้ากูแม่งเหวอ
อยู่ใน
นิวเข้าเข้าได้บ้านก่อนไหม
อะไรเหี้ย หายละ โอ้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 เหี้ยเหี้ยแตกว่ะ
ตอมนี้เลย
เฮ้ย
ขอมือเธอหน่อย
นิวนิวอยู่ประตูนี้ นิวน็อกสอง นิวตัวหนึ่ง
คุยแตกเลยกูไอ้เหี้ย
เออ
ใครก็ได้มา
เห
นิวข้างหลัง
ช่วยผมหน่อย
วอกูไอ้เหี้ยแม่ง
นิวซ้ำอีกตัวนึง
ครับ
ซ้ำอีกตัวข้างหลังนิว เออ
โอ้เกมแรกของกูแตกก่อนใครครับ
อันนี้
ตอมมานี่มานี่นี่คำนี้
อืม
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
ผมตามไปแล้วพี่
หลังเร็วไอ้เหี้ยกู
มันอยู่ตรงนู้นนะ
อะไรวะที
มันมาแล้วนิว
มาแล้ว
อีเวนเนี่ย
แสงมาแล้ววิ่งมาแล้ว
มึงอย่าเสียงดังดิมึงอย่าเสียงดัง
อย่าโดอย่าโดอย่าโด
สวยเพื่อน
สวย
สวยเพื่อน
ย้ำน้ำย้ำปลาย้ำซากุระเหรอวะ
สวยเพื่อน เออ
เฮ้ยน้ำมัน
พี่ต้อม
น้ำมาหาปลา
ศพ ศพผมมีในหนาที่สามลูก
ไอ้เหี้ยแม่ง
เออ
หมวกก็ไม่มีเหี้ย
กลับมาเล่นครั้งแรกแตกเลยกู
แต่แต่ขาด stream มีเหี้ยสบายใจ
น้ำ น้ำแตก
<laughs> เฮ้ยไม่
นิวมีคูณหกเอา
สบายใจ
ไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไร
เปล่านิว
กู นี่ละสายแตกต่าง
แตกต่างกันวะสายแตกไอ้สัตว์แตกแตกต่าง
เออ แตก <laughs> แตก
แตกแล้วต่างด้วย
แตกข้างหน้าต่างไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้
แตกแล้ว
ดี
เหี้ย
ต่างอีก
ซีโอ
แตก
มึงมึงไม่ธรรมดา
จะขึ้น
แตก
จริงเลย
หน้าต่างแล้วไอ้เหี้ยพวกแม่งไล่ไอ้เหี้ยบอกว่าทำไมไม่เข้าประตูไอ้สัตว์
ธรรมดาไม่ได้เลยอะ
ทำไมวะแตกคาหน้าต่าง
เออข้าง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 ไม่คา
อ๋อ
ไอ้เหี้ยขาหน้าต่างนั้นมันจิ้งจกบอกว่าโดนบานพับหนีบเหี้ย
เออ
เฮ้ยในน้ำในน้ำ
ของมันเยอะจริงเลยเว้ย นิวคูณหกป่ะนิว
อืม เอาเอาเอาหมดอะ
อยู่ที่กูเด้อ
เอาพาด้วย
เฮ้ย อ่าเนี่ยตอนนี้กูมาเป็นผู้ชมใช่ไหมครับอ่าเรามาดูเสื้อผ้าของอ่าคุณย้ำปากันนะครับตอนนี้ โอ้โหบราวน์ของเขานั้นช่างสีเทาเหมือนเขม่าวดินปืนเสียยิ่งกระไร
กูเห็นบาร์ด้วยเหรอเนี่ยกูมีเกาะ
พร้อมกับ
อีเหี้ยอย่ากระจรชาวไร่ไปเอง
ด้วยเนี่ย
จมูก
ไอ้สัส
ไม่ไม่ไม่กูกูกดดูตรงนี่ไงข้อมูลมึงไงไอ้เหี้ย
อ๋อ
แล้วใส่กระโปรงด้วยจมูกแดงนี่ทำไมเป็นหวัดอ่ะ
อืม
ไม่สบายคัดจมูก
ไม่สบายอ๋อน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้ใช้ครีมโทนน้ำเจ้าของเดียวกันเย็นเต็ด
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นคนเดียวหมดเลยเฮีย
สัตว์
ไม่หมดเลย
ให้กูเล่นด้วยก็ได้
<laughs>
มึงกลัว
เหงาไอ้เหี้ย
มึงกลัวเพื่อนไม่เล่นด้วยเหรอ
เออ
เออรีบไอ้เหี้ย
ไปเพื่อน
เฮ้ยละไอ้ฟ้าฟ้าที่มันลอยตัดหน้ามึงคืออะไรวะ
มันคือ
หมอกหมอกหมอกจางๆหรือควัน
มันคือแสงเลเซอร์ไอ้เฮีย
<laughs> จริงเหรอเฮ้ยเฮ้ยเท่ดีว่ะหน้าจอเป็น
เออ
ต้อม
เท่ดีว่ะลองลองยืนนานๆได้ป่าวะ
แต่แต่นั้นไม่ได้เจ็บไอ้สัตว์ ดิวตามกูมา
กูวิ่งตามมึงเนี่ยกูวิ่งตามมึงมานานมากแล้วเมื่อไหร่มึงจะให้คูณหกกูเนี่ย
เฮ้ยอยู่ที่กูเข้าวงไอ้สัตว์เข้าวง
เฮ้ยแล้วแล้วไอ้วงแดงๆในแมปนี่คืออะไรวะเลยไอ้แบบลูกบอลเกงกิอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อมันคือ
อ๋อโซนนั้นอากาศมันร้อน
มันคือพ่อมึงเอาของขวัญมาฝากเว้ย
อ๋อมันร้อน
เออมันร้อนร้อน
<laughs>
มาทางเครื่องบินนี่เฮีย มึงเชื่อก็ไปเลย
มาทางเครื่องบินเหรอ
เออมึงเชื่อมึงก็ไปลองยืนดูดิพ่อมึงส่งของขวัญมาเต็มเลย
อ๋อตอนไอ้เหี้ยลองต้องลองให้ลองให้นิวลองไปดูอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูแม่งคนบาปสองพันสิบแปดนี่
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะใครตัดหญ้านะ
ไอ้ดิวคน
ต้อมให้กู
วิ่งจากทางนี้เว้ย
มึงเอานิสัยนี้มาอีกแล้วนะ
Enemies ahead!
นี่กูมา stream ให้พวกมึงใช่ไหมเนี่ย
มึง มึงยิงก่อนมาอีกแล้วนะเอาคูณหกมา
เออเอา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 นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เก็บไป
มึงนี่ชอบยิงก่อนมาอีกแล้วนะ
เฮ้ย
กูขอโทษที่แค่กูเห็นแล้วอดใจไม่ไหวว่ะ เพื่อนอยู่ไหนไม่รู้
นี่ แล้วอ่าสลับเราสลับไปที่
เออ เฮ้ยมีคนในบ้านกูนิ้ว
Event tmbt T
นี่ กูเจอแล้ว
เฮ้ยด้านด้านด้านซ้ายซ้าย
หันไปเจอพอดีเลยต้อม
โอ้ ดีละแตกเป็นเพื่อนกูหน่อย
ในบ้านในบ้าน
เฮ้ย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  เยโด
ย้ำปลาพี่ย้ำปลาย้ำปลา
นิวทำไมมึงเงือบไปแล้วอ่ะ
เยี่ยมกูหันไปเจอหน้ามันพอดีเลยตบตามมันทีเดียวเท่านั้นแหละ
กำลังมาล่ากูแล้วเว้ย
ไม่ได้ดูหนังกัปตันอเมริการะวังซ้าย
รู้เรื่อง
ไอ้เหี้ย เยโดเก็บหมดเลยว่า
เออ
หล่อเท่หล่อเท่หล่อเท่ว่ะ
หล่อเท่ แน่นอนเพื่อนแน่นอนโอ้โหโอ้โหโอ้ ไว้ต้องเก๊กเสียงหล่อด้วยโอ้
มึงเห็นมึงเห็นหินก้อนหน้าไหม
Enemies ahead!
ไหนมัน
ก้อนหน้ามึงเลย
มันตายไปแล้วไม่ใช่เหรอโอ้โห
นั่นแหละมันตบตากูจากก้อนนั้นน่ะ
โคตรด๋องไอ้เหี้ย
คนดอง
กูหันไปตบตาทีเดียวรู้เรื่องเลยสัตว์
แน่ไอ้เหี้ยชิวแดกเบียร์
เออธรรมดาเพื่อน
แค่สบตาเธอเท่านั้นทำเอาฉันสั่นไปทั้ง
ตอนมีคนมา
หุยหุยหุย
หัวใจ
นี่ไง
เอออุ้ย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 
มาแล้วไง
เหี้ยใครวะ
บอท
บอท
กูกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะไม่รู้จักไอ้เหี้ย
เออถามมันดิโทรถามพ่อมันดิมันคือใครวะ
ใครวะ
มันคือ จีเอ็ม
Who the fucking are you
เอ ล
เออ
จี เอ็ม อะไรนะที่เมื่อวานเยี่ยดิวเขาว่า
จี เอ็ม ฝึกหัด ยังไม่ยังไม่ได้บรรจุ
เออจีเอ็มอัด
มันต้องตายประมาณสี่แสนกว่ารอบ
สองหมื่นชั่วโมงบรรจุเป็นบอท
อืม
ฮะ
มีสามสายนะเพราะว่า
กูมีเสียงข้างหน้ากู
เฮ้ยพวกพวกมึงเล่นล็อกแมนกันไหมวะ
ไม่เล่น
ไม่เอาไม่อยากล็อกมันนี้
อือหือ
ขยับไปได้
แสงจริง ชัดเจนเลยพี่ทางซ้าย
เออ
อยู่บนเขาอ่ะกูขึ้นฝั่งนี้ด้วย
บนเขาประมาณแปดสิบเก้าตัว
แปดสิบเก้าตัวเลยวะเยอะจังไว้เหี้ย
<laughs>
สี่ตัวพี่
ไอ้เหี้ยมึงแยกล่างอะ ประสานอินนะ
กูเข้าวงกันแล้วพ่อมึงยิงกันไปเลยไอ้สัตว์
เออตอมตอมระวังชนหิน
เออหี หีหีแต่วะ
อืม
เดี๋ยวมึง
ทำไมทำไมต้องลากเสียงยาวพี่
เออไม่รู้ว่ะ
จบเกมนี้จบจบเกมนี้
ทำไม
report ต้อมนะดึงเชงไอ้เหี้ยช้า
กูขอโทษ ได้เดี๋ยวกูไปบวก
เออ
เออกด
ให้ รอกูแป๊บหนึ่ง
กด report ต้อม
กูนี่ไอ้เหี้ยเหมือนกูมา
เนี่ย
stream ให้มึงไงไอ้เหี้ยมึงจ่ายค่าเน็ตให้กูเลย
เออ
<laughs> เก้าบาทใช่ไหมพี่
โอ้โหเก้าบาท
เน็ต ที โอ ที
เออมึงเห็นนี่ไหม
โอ้โหถ้าเก้า
มึงเห็นตัวเหี้ยนี่ไหม
เยโด สายตาเขาช่างแหลมคม ปืนของคุณใช้ปืนไรเฟิลอัตโนมัติ หกจุดสี่มิลลิเมตร
กูใช้โทนับเว้ย
ฮะ
ไม่พี่ต้อมใช้โปร
แล้วใครตะกี้ใครตดวะ
เน็ต
อืม ติดหินไปสองนัดพี่
กูกูจะบอกว่าพ่อมึงกำลังมาทาง
ใช่
อ๋อ เฮ้ยแสงฟ้าฟ้านั้นไอ้ที่ที่เป็นเลเซอร์ใช่ปะ
ใช่
ลองลองลองไปยืนดิไอ้เหี้ยแม่งตะกี้ไอ้นิวไปยืนแม่งโคตรเท่เลย
เออมี
ไอ้สัตว์
มีแสงใต้ตีนไว้เวลเก้าเก้า
เออ
เรียกว่าเก้าเลยวะ
เหี้ยแม่งรูปลับรูปลับไอ้เหี้ยเฮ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 ้ย ไอ้เหี้ยแม่งอยู่บนยอดดอเฮ้ยดอย นั่นแหละนิวซังเดนิวซังเด
เหี้ยมันไม่ลวกว่ะ
กระสุนเยอะเลยพี่
โอ้โห
ต้อมซ้ายซ้าย
ทางซ้ายวิ่งพี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มาซ้ายมา
เยโด
สุดกูหมดแล้วเพื่อน
เอา
เอาเหรอ
เอา
เฮ้ยติดติด
เอาเอาแล้ว
เอา
ติดติด
เอาไง
ติดรถอีกเอาเอา
ติด ติด
ติดเตะเล่นเล่นเลยติดเล่นเล่นเลย
<laughs>
เป็นกูกูวิ่งไปต่อยแล้วไอ้เหี้ย
เออ
มาเลยมึงมาเลย มัดมือ
เป็นกูคว้ามีดแทงแล้ว
โอ้โห
มึงเปิดไมค์เปิดไมค์ออเลยบอกมัดมือกูเปล่ามัดมือไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่เก็บกระสุนไว้เท่าไหร่
ไอ้เหี้ยคานอย่างกับ
กระสุนได้เปลืองมากมึงเก็บไว้เท่าไหร่เนี่ย
คานเป็นงูเลยเหี้ยนึกว่าเกิดปีมะเสง นี่ชาปนะให้ด้วยแหม ไอ้สัตว์
เผา
แน่นอน
แล้วก็เดินไปโดนงูฉกตายไอ้สัตว์ฉากรอเมื่อกี้
<laughs> โอ้
เอ้าไอ้แจ๊ค
เฮ้ยต้องมึงซื้อเซิร์ฟเปล่าวะมึงซื้อเซิร์ฟกี่บาทวะ
ทำไมวะ เอ้ยกูมึง stream ทั้งทีมันต้องโชว์พามเลยดิเพื่อน
โอ้โห
โชว์เหี้ยอะไรโชว์นอนดิกูอะ
อืม
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเล่นเสร็จทักแชทกูมานะกูหลับรอไอ้เหี้ย
เอ้ยเสร็จแล้วเนี่ยเชื่อกูดิ
กูไปอาบน้ำปาดสิวได้ประมาณแปดน้ำอะ
โอ้โหไวเกิน
หมายสัตว์อะไอ้เหี้ยยิงยังไงของไม่ได้เก็บมาเนี่ย
จะรีบไปไหนเนี่ย
เออ
ต้องทำต้องทำรอบไอ้เหี้ยชั่วโมงนี้ต้องทำรอบ
โห รอบจัดเลยนะพี่เนี่ย
อืม
ไอ้เหี้ยรอบขนาดนี้กูว่าแตกไอ้สัตว์ มีใครอยู่ไป
อะไรแตกพี่
น้ำด้วยเนี่ย
เหี้ยโดนเปิดซิงไอ้เหี้ยเซ็งสัตว์
เออ
เหวอไอ้เหี้ยแม่งกู ลืมคุมยังไงไม่รู้ไอ้เหี้ยลืมไปแล้ว
มึงก็ ไปที่เนี่ยคลินิกก็ได้ มันจะมียาให้มึง
กู
ทำไมวะ
ยาอยู่คุมคุมได้
ไม่น่ากลับ กูไม่น่ากลับไปเล่น Call of Duty เลยแต่เด็ก
เอ่อเอ่ออะไรนะยาคุม
ใช่กูเห็นไปแล้ว
ตอนมึงเห็นดุกดิกไหม
ไอ้เหี้ยแตกตูดแล้วท้องได้ไงวะ
แล้วกูยิงเปิดมันด้วยไอ้เหี้ย
ข้างพี่มาแล้ว
นี่
มาแล้วหน้ามึงเลย มึงเห็นมัน
อ่ามาละอ่ามาเสงบอยไอ้เหี้ย
มึงตายตรงนี้แหละตายไปแต่ตายไป
ตรงหญ้าตรงหญ้า
ตายไป
เฮ้ยลองขว้างชน อิฐบล็อกข้างหน้ามึงหน่อยดิมันมันจะเป็นยังไงวะ เยโด ต้องจิตสัมผัสเยโดเยโด
บังรอนบังรอนคุยเลยเนี่ย
เมื่อกี้กูเห็นเกงในมึงด้วยเหี้ยฝันร้ายแน่เลย
กูไม่มีระเบิดควันว่ะ
เหี้ย
ต้องเอาระเบิดควัน
ไอ้เหี้ยแล้วขอบน้ำตาลด้วยนะมึงใส่ซ้ำอ่ะ
เออ เออเน่าอะไรเหี้ย
มึงลองลองลองขว้างใส่ตรงเนี่ยก้อนอิฐข้างหน้ามึงหน่อยดิ แบบมันมันจะเป็นยังไงวะ
อืม
จุกจุก
ยิงอะไรขนาดนั้นวะ
มันก็แค่กระสุนมึงกลัวอะไรวะ
อ๋อ
ไม่ให้กูกลัวเลยกระสุนเนี่ย
จะเชื่อมันในพุทธคุณกระสุนก็แค่ดินเหนียวพี่
เอ้ยเอ้ย
มันเหมือนเป็นแค้นกูไอ้เหี้ยยิงเพื่อนมันตาย
อ๋อ
ฉลองเมียใหม่ป่ะ
เออ
เออ
แล้วยิงปืนขึ้นฟ้า
อยู่ไหนวะ
วิ่งเลย เปิดไมค์ออเลยมัดมือเปล่ามัดมือกู
อยู่ในโกดัง
เออไอ้สัตว์
เปล่า
ไปกับเพื่อนกูไหม
อืม เซโอไป
กูไป กูไปกับมึงตั้งแต่กูแตกอะไรเงี้ยตอนเนี้ย กูไปไอ้ไก่นิวแล้วนี้ไอ้นิวก็แตกกูไก่นิวก็ไปกับมึงไงตอนนี้
มาแล้วพี่ข้างหน้า
วะ
เอ้ย
ทางซ้าย
เป็นกูนะกูจะขึ้นไปรอบนยอดเขาเพชรกูฏ
ไปดักแม่งเลยสัตว์
ไปปลูกตะไคร้สักสามแผงไอ้เหี้ย
ทำไมวะกูขายอ่ะ
ให้ฟ้าผ่า
มา กลัวฝนไม่ตกเลยเนี่ย เยดโดเยดโดเยดโด
เออ
การยิงอะไรกันเนี่ย
มึงซื้อเซิร์ฟเปล่าวะต้อง
เบื่อจริงๆเลยคนเก่งเนี่ยไอ้เหี้ย
อ๋อมึงลองงั้นมึงลองแบบถือถือหมัดไปต่อยมันได้ไอ้เหี้ย
อืม
<laughs> เดี๋ยวกูจะตายของจริงละกูจะเจองูฉก
เออแบบเยียโชว์ไอ้เหี้ย
ถ้าช็อตแดกน้ำแล้วโดนสอยกระบาลนะกูจะขำไม่กิ้งเลยไอ้เหี้ย
กูจะเจองูฉกแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ย กระป๋องก็สีฟ้าทำไมน้ำมันสีเขียว
อืม
<laughs> ไอ้สัตว์
<laughs>
ปอกมันล่าไอ้เหี้ย
มาเป็นควันด้วยไอ้เหี้ยควันเขียวไอ้สัส
อืม
เออเออเออ
อืม
ถ้ามึงเห็นข้างหน้าว่ามีมอไซค์อยู่
เออ
มึงแว้นไปเลยเพื่อน
แว้นแล้วกูตายแล้วเว้ย กูแว้นนี่ตัวเรียกตีนเลยสัตว์
โอ้สุดแล้วระดับนี้เหี้ยกลัวอะไรแล้ว
กูกูต้องรอหินกูต้องรอหินไว้ก่อนเพื่อน โอ้โห
เบรกไม่ต้องใช้เอาตีนลงพื้นเอา
อืม
ใช่เดี๋ยวกูเข้าไปร่วมวงด้วยถ้ามึงเรียกกูขนาดนี้
อ่า
พอบิดสุดแล้วก็ดึงสายคันเร่งออกแล้วมึงรับรอง
บิน
อ่าเป็นไงต่อวะ
เบรกไม่ได้ดิควย
<laughs>
ตายไอ้สัตว์
ท็อป
<laughs>
ล้มล้มล้มตั้งแต่ก้มไปดึงสายคันเร่งครับพี่
อืม
เออเหี้ย มึงดึงแต่ก็เล่นมึงดึงมือเดียวออกด้วยไอ้สัตว์
เออ
มึงจะเก่งเกินไปไรเหี้ย
เออ
มึงโดนเผาดงแน่
หัวนี่ไถไปกับพื้นได้แล้วเมื่อกี้
อุ้ยเหี้ยตกใจสัตว์
อุ้ย เสียงแม่งแน่นสัตว์
อ้าวยิงกันนอกวงเนี่ย
ผมอยู่ใน
มา
อ้าว
นี่ไงสุกี้ยิงหายไปเลย
มาจ้าน้องหนู กูรอรับ คิวฟีดขึ้นยัง
ยังพี่
เฮ้ยทำไมกระตุกวะ
แสดงว่าอยู่ข้างนอกนี่แหละ
นอนพี่ นอนนอน
โอ้โหเหี้ยเต็มเลยมึงเหอะ
หืมดูมันไม่หมู
โอ้โห
โอเคนะคะ โอเค เฮ้ย นินจาเงาไอ้สัตว์
เหี้ยเอ้ยกูปั๊มยาทันไหมเนี่ย
โอ้โหวงแรงด้วย
ตายปะตายปะตายปะ
พลางชิบหายไอ้เหี้ย
ตาย ตายปะ
มาสองเลย
เฮ้ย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  เจโด
เหลือชุดฟางตัวเดียว
ตายปะตายปะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยต้อมอุ้ย
เหี้ยไม่รอดที่สุด
หงายไปดี
<laughs>
เฮ้ยไอ้ทีมตะกี้ดีกว่ามึงไปล่อเพื่อนมันก่อนนี่ล่อมันคืนเนี่ย
ใช่ดิ
ไอ้แก๊งเสื้อฟ้าน้ำเงินเนี่ย
เหี้ยแล้วกูอยู่นอกวงเลยสัตว์
แต่ที่แน่กูแตกก่อนเลยห่ำเอ้ยสัตว์ เพื่ออะไรวะ
เหี้ยเอาไอ้ไอ้ชุดไอ้ชุดหมอยไปแตกเหรอถ้าแม่งแตกนี่กูได้เปรียบอยู่เนี่ย
หากคุณเบื่อที่จะยิงปืนแล้วลองมายิงปลาใน Royal Casino ดูสิ เกมสนุกเล่นง่ายและได้เงินจริง อันนี้ไม่ได้โม้นะปลาดุกปลาดุกปลาดุกมายิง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 ฉลาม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 มันไปแล้วยิงปลาบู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 ไอ้ไข่แย่งกูยิงวะไข่แย่งกูยิงวะยิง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 แตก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 มันไม่แตกกูไม่ได้แตกพิเศษโหลดเกมตอนนี้ผมมีชิปให้ฟรีหนึ่งแสนชิปเอาไปเล่นกันยาวๆเพียงแค่ใส่โค้ดตัวนี้หลังจากโหลดเกม แต่ถ้าฟังกันไม่ทันเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์โหลดเกมและโค้ดเอาไว้ใต้คลิปนะครับ